รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand นะครับ พบกับเรื่องรถที่ทุกคนต้องรู้ไปกับผมนะครับณัฐเทพ เผ่าจินดา วันนี้ผมมีเรื่องราวของรถยนต์มากมายมานำเสนอเช่นเคยนะครับ ในช่วงเรื่องรถต้องรู้วันนี้ครับ มีเรื่องราวของ BMW X หนึ่ง LCI นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ถือว่าเป็นปลายโมเดลแล้วนะครับ กับราคาค่าตัว สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ไปดูกันว่าสมรรถนะรวมถึงรายละเอียดต่างๆของรถคันนี้จะเป็นเช่นไรครับ และอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับ MG VS HEV ครับ รุ่นนี้ครับ เอส ยู วี พลังไฮบริดนะครับ รุ่นล่าสุดจาก เอ็ม จี ผมมีเรื่องราวพร้อมกับบททดสอบของรุ่นนี้มานำเสนอเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ ก็มีรถใหม่มานำเสนอเช่นเดียวกันกับ New Toyota Yaris นะครับ พร้อมกับ CP Foton เนี่ยเขามีรถใหม่นะครับ เป็น truck ขนาดใหญ่ ซึ่งรถ truck รุ่นนี้นะครับ เราได้ไปสัมผัสมาเช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงท่องโลกยานยนต์ห้ามพลาดเลยครับ และสุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุครับ วันนี้จะว่ากันด้วยเรื่องของประกันภัยครับ พฤติกรรมต่างๆ หรือการกระทำต่างๆนะครับ ที่ประกันภัยจะไม่รับผิดชอบในกรณีรถของคุณที่เกิดอุบัติเหตุนั้น จะมีอะไรบ้าง ช่วงนี้มีคำตอบครับ ท่านผู้ชมครับ หลังโฆษณานะครับ ทั้ง BMW X หนึ่ง LCI และ MG VS HEV รออยู่ครับ
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ พาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดสู่ความ unseen ของเมืองไทย เพื่อท้าทายความเป็นหนึ่งในทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of all roads.
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล เอ็ม จี สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New MG VS HEV เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
ไม่มีบทบาทที่คนอื่นสร้าง มีแต่ตัวตนที่เราเลือกเอง ไม่ต้องรอใครสั่ง action แค่ลุยไปตามที่หัวใจบอก ไม่มีเทคสองหรือสามให้แก้ตัว เพราะบางสถานการณ์ก็ไม่มีที่ว่างให้คำว่าผิดพลาด ใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีใครกล้าคิดนิสสันนาวาร่าใหม่
ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด New Mitsubishi Xpander Mitsubishi Motors.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
จะว่าไปแล้วเนี่ยคุ้นตามากทั้งทั้งคันน่ะรูปลักษณ์ภายนอกนะครับแต่มีการปรับปรุงอยู่นิดหน่อยอ่ะอันดับแรกนะครับเป็นเรื่องของไฟ แอล อี ดี บี เอ็ม ดับเบิลยู แอล อี ดี อันนี้มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้านะแต่ก็ไม่ได้มีการหมุนตามพวงมาลัยนะหรือว่าเป็นไฟสูงต่ำอัตโนมัติไม่มีนะครับเป็นแค่เปิดปิดอย่างเดียวกระจังหน้าใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ ในซี่กระจังเนี่ยเขาใช้เป็นสีดำเป็นแบ็คนะก็ดูแบบดุดันขึ้นมานิดนึงนอกจากล้อนะครับลวดลายใหม่ที่เป็นแบบ double spoke แล้วนะ two-tone นะครับดิสเบรกสี่ล้อแล้วก็ข้างหลัง M Technic เขาแต่งมาให้นะแอบดูนิดนึงด้วยท่อเสียปลายคู่นะครับอีกหนึ่งความโดดเด่นนั้นมาจากเทคโนโลยีของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าผมใช้คำว่าเป็นเครื่องยนต์สหกรณ์แล้วกันเพราะว่าทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะนอกจากแบรนด์ บี เอ็ม เนี่ยมินิเขาก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ในรถยนต์ของเขาเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นการใช้ เครื่องยนต์กับรถยนต์ในเครือของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Group เขาอะนะครับ ภายนอกรอบคันก็ประมาณนี้นะครับแต่จะมีในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันพร้อมกับกล้องนะครับที่จับภาพด้านหลัง ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาอยู่ภายในห้องโดยสารของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน LCI sDrive ยี่สิบ ดี นะครับหน้าจออารมณ์ บี เอ็ม ก็เลยครับเป็นทรงกลมนะครับแบบอนาล็อกสองช่องส่วนจอกลาง สิบจุดสองห้า นิ้วตรงนี้นะก็มีการ เขาเรียกว่าเป็นจอแบบใหม่นะที่ บี เอ็ม ติดตั้งมาให้นะครับ Navigator มีมาครับมีการแสดงภาพจากกล้องมองหลังออกมาที่หน้าจอกลางตรงนี้ครับ มีในส่วนของระบบช่วยจอดอัตโนมัติซึ่งแสดงภาพจากหน้าจอตรงนี้ครับแต่น่าเสียดายจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto นะ Apple CarPlay นะ ทำไม่ได้จ้ะถัดลงมาโอ้โห มีช่องใส่ซีดีมาให้ด้วย แล้วจะไปซื้อที่ดีจากไหนครับเนี่ย เกียร์เป็นบวกลบที่ตำแหน่งคันเกียร์นะครับ แล้วก็เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่ด้วย paddle shift ที่พวงมาลัย ตรงนี้นะ เกียร์มีมาให้ทั้งหมดเป็นตัว แปด จังหวะนะครับ ที่ติดตั้งมากับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ดีเซลนี้นะครับ ถัดลงมาก็เป็นเรื่องของการควบคุมตัว touch screen นะครับ เราเลือกควบคุมได้จากตัวจอมันเอง หรือปุ่มควบคุมที่อยู่ใกล้ๆกับตัวคันเกียร์นะครับ คันนี้ไม่ได้เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ X-Drive นะ จะเป็นแค่ S-Drive เพราะฉะนั้น X วัน LCI ขับเคลื่อนสองล้อหน้า เอาละท่านผู้ชมออกสู่ถนนชานเมืองนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ในเรื่องของอัตราเร่งดูซิว่าเป็นยังไง เมื่อกี้เราลองในเมืองมานะ การเก็บเสียงดีนะครับ ช่วงล่างก็ขับความเร็วต่ำๆเนี่ยโห firm สบายๆเลย แต่นิดนึง ในกรณีที่ผมกระแทกคันเร่งนะเมื่อกี้มีการเร่งแซงมีอะไรพวกนี้มันรู้สึกวิววิวนิดๆนะในเรื่องของรถขับหน้าที่ตัวนี้พลังมันสูงนะ มันก็ทำให้แบบหน้ามันลอยๆหน่อย อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะ ไม่เกินแปดวินี่น่าสนใจไหมคือความแรงเขาใช้ได้เลยนะครับ การยึดเกาะเนี่ยแน่นอนสี่ล้อมันยึดเกาะดีกว่าอยู่แล้ว แต่ระบบเขาก็มีเข้ามาช่วยนะครับ เป็นระบบเขาเรียกว่าระบบตัดกำลังขณะเข้าโค้งนะครับ เขาจะ balance ของความเร็วกับโค้งให้มันสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นกรณีที่จะเกิดการหลุดโค้งนะครับ หรือ out of control เนี่ยควบคุมรถจะเป็น over under เนี่ยระบบนี้มันจะช่วยตัดกำลังให้ในระดับหนึ่งก่อนนะครับ ก็แน่นอนอุบัติเหตุที่มันรุนแรงอาจจะเบาลงมาเพราะระบบตัวช่วยแต่ไอ้พวกตัวจำกัดความเร็วเอ้ยมีมาให้นะ แต่ไม่มีควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะ cruise control ไม่มีนะครับ blind spot ไม่มีนะ ความเร็วสูงสุดนะครับ ทะลุ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เครื่องบล็อกเล็กๆเนี่ยดีเซลสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยเขาเคลมมาแล้วก็เชื่อมั่นเขาละว่าประมาณนั้นนะแต่ผมวิ่งอยู่ประมาณสักเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ โดยประมาณ เข้าท่าดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณกระแทกคันเร่งแรงๆนะ อาจจะมีอาการเหวอเล็กๆนะ คือหน้าเหมือนหน้ามันลอยๆหน่อยนะ feeling บี เอ็ม ที่เป็นขับหลังมันจะไม่เป็น feeling แบบเนี้ย แต่พอเป็นขับหน้ามันจะเนี่ยมันจะดูแบบเบาๆวิวๆนิดนึง แต่พอหลุดช่วงต้นไปปุ๊บ ช่วงกลางช่วงปลายเนี่ย มั่นใจได้กับการยึดเกาะของตัวช่วงล่างนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ทั้งรีวิวพร้อมกับการทดลองขับวันนี้กับ BMW X วัน LCI sDrive ยี่สิบ ดี M Sport ครับ ก็สิ่งที่ได้นะไอ้เรื่องรูปลักษณ์เนี่ยก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากนักนะ ถือว่าเป็นปลายโมเดลละ เพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยคาดว่าสิ้นปีนี้ได้เห็น แต่พอเป็นปลายโมเดลปุ๊บนะฮะ บี เอส ไอ ให้ สิบ ปีเลยนะ ภายในก็ปรับปรุงไม่ได้มากนะ ถ้าเทียบกับคู่แข่ง ผมหยิบยก จี แอล เอ สองร้อย ขึ้นมาเป็นคู่แข่งของเจ้า เอ็กซ์ วัน นี้นะ ตรงตัวเลยครับ จี แอล เอ สองร้อย มีความใหม่สดใน product มากกว่าต้องบอกอย่างนี้ แต่ บี เอ็ม เนี่ยมันเป็นปลายโมเดลอะเนาะยังคงความคลาสสิกของ บี เอ็ม เอาไว้ เสียดายที่ชุดมาตรวัดยังเป็นทรงกลมเป็นอนาล็อกอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็รวมถึง Wireless Charge ยังไม่มีมาให้นะครับ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ยังไม่ได้ แต่ ตัวว่าขุมพลังเนี่ยแจ๋ว แจ๋วตรงที่ว่าคุณใช้คันเร่งเต็มเมื่อไหร่อ่ะโอ้โห มันพร้อมพาคุณพุ่งทะยานได้ตลอดเวลานะกับเครื่องดีเซลเทอร์โบของเขานะครับ รวมๆแล้วเนี่ย ผ่านแต่ ฟีเจอร์แห่งยุคแห่งสมัยน้อยไปนิด ซึ่งไม่ใช่เฉพาะ บี เอ็ม นะ จากแบรนด์ยุโรปอยู่ในคลาสของ segment เนี่ยน้อยเหมือนกันทั้งคู่เลย รถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ MG VS HEV นะครับ ถึงคิวที่เราได้ทดลองขับกันแล้ว MG VS HEV นะครับ กับการมาในครั้งนี้ MG เขาเอามาเติมเต็มในคลาสของ เอส ยู วี ครับ ก่อนหน้านี้จะมีในส่วนของ MG เอส เอส นะครับ ซึ่งเป็น เอส ยู วี คลาสใหญ่นิดนึง แล้วก็คลาสล่างอย่าง MG แซด เอส แต่ตรงกลาง MG ไม่มี ซึ่งวันนี้ MG VS HEV เอามาตอบโจทย์ segment ตรงนี้นะครับ มิติตัวรถเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองรุ่นเลย แต่ก็จะมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นท่านผู้ชมเห็นจาก grille หน้าไหมฮะ เขาบอกว่า grille หน้าตรงเนี้ย มีทิศทางมีต้นแบบการดีไซน์จากรถไฟฟ้าครับ ก็คล้ายๆกันนะเหมือนปิดทึบ แต่ว่าถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดมันจะมีการเจาะรูเพื่อระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์นะครับ รวมถึงไฟที่เป็นรูปแบบของ Full แอล อี ดี เลยนะ ตรงนี้ก็ทำมาสวยงาม แล้วก็นี่ครับที่ท่านผู้ชมเห็นสีฟ้าเนี่ยตกแต่งไว้ทั้งหมดประมาณ สี่ จุดด้วยกันนะครับ มุมมองด้านหน้า ซึ่งตรงนี้ก็จะบ่งบอกว่ารถคันนี้ ขุมพลังเป็นรูปแบบของไฮบริดนั่นเองนะครับล้อแม็กเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่ง ดีไซน์ของล้อเนี่ย เป็นแบบของรถไฟฟ้านะ ซึ่งเป็นเรื่องของดีไซน์ซึ่งช่วยในเรื่อง aerodynamic นะครับ ด้านบนแน่นอนว่า เอ็ม จี ให้ Sunroof เป็น Panoramic Glass ขนาดใหญ่มาอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังก็เป็นมุมมองใหม่ ในส่วนของ kick sensor นะท่านผู้ชมไปหาซื้อได้จากโชว์รูมจำหน่ายครับ ราคาทั้งระบบเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น กลางๆ โดยประมาณนะ ก็ใช่ว่าซื้อรถไปแล้วจะติดตั้งไม่ได้ โชว์รูมเขามีจำหน่ายให้นะครับ ตรงนี้เป็นภาพรวมของรถทั้งหมด เรื่องของรถภายนอก แต่ภายในไฮไลท์ก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะผู้ชม จอเนี่ยนะที่อยู่บริเวณคอนโซลเนี่ยเขาให้มาแบบสองจอขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว ทั้งในส่วนของชุดมาตรวัด และในส่วนของตัว touchpad ซึ่งเป็นควบคุมในเรื่องของความบันเทิงนะครับ iSmart ติดตั้งมาให้เรียบร้อยอยู่แล้ว เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าและอันนี้เป็นคร่าวๆ รายละเอียดเพิ่มเติมของภายในรวมถึงการทดสอบสมรรถนะในครั้งนี้นะ ติดตามชมกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะลองศูนย์ถึงร้อยกันก่อนนะครับ ทางบริษัทผู้ผลิตเขาเคลมไว้ที่ไม่เกิน เก้า วินาที เดี๋ยวเราไปลองดูว่าเท่าไหร่ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มนะฮะ ก็ แปดหน่อยๆน่าจะมีแหละ อ่ะ เดี๋ยวลองดู ห้า สี่ สาม สอง โอ้เบรกสั้นนะ ก็ในเรื่องของโหมดสปอร์ตผ่านไปนะครับ ที่ลองโหมดสปอร์ตก่อนเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ที่เราขับมันเนี่ยมันเต็มนะครับพละกำลังก็ได้เต็มที่นะ อ่ะมาลองในเรื่องของเข้าโค้งนะครับ ตัวช่วย กระจายแรงเบรกตัวช่วยตัดกำลังในโค้งผมก็จะลอง overspeed ดูนะว่าเข้าโค้งมันจะตัดได้ขนาดไหนนะครับมันจะช่วยเหลือขนาดไหน โอ้โหนี่กำลังตัว กล่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะสั่งการตัดเองเมื่อกี้ได้ยินเสียงนะฮะ เอ อาร์ เอส อาร์ เนี่ยไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ ระบบมันจะช่วย drop กำลังไว้ให้นะครับ แต่ว่าองศาพวงมาลัยเกินนิดหนึ่งก็ แก้หน่อยไม่เป็นไร พวงมาลัยคมดีนะท่านผู้ชมลองที่บนถนนมานะครับ ก็กลับมาลองในสนามแข่งนี้ เป็นเรื่องใกล้เคียงกันนะ ก็มีแปรผันตามรอบความเร็วอยู่แล้วด้วย ควบคุมใช้ได้นะ แต่ช่วงล่างพอมาวิ่งในแท็กอย่างนี้รู้สึกว่านุ่มๆไปนิดนะครับ นะก็ คือต้องบอกว่าก็ไม่ได้ เสียการควบคุมมากมายนักนะ ระบบเขามาช่วยเหลือ ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ การขับขี่ บนถนน หลวงหรือใน ที่เขาจัด practice ไว้ให้รูปแบบอย่างนี้นะ ว่าโอเค ถ้าเทียบกับ แซด เอส นะซึ่งเครื่องยนต์พื้นฐานมาจาก เอ็ม จี แซด เอส นะโอ้โหคนละเรื่องคันนี้ขับสนุกกว่าเยอะเครื่องยนต์ ตอบสนองการใช้ความเร็วได้มากกว่า แซด เอส แบบชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวลองในเรื่องการควบคุมพวงมาลัยอีกทีนะสลาลมผมเราจะลอง over speed ดูนะครับเขาบอกว่าให้หกสิบ ลองเจ็ดสิบ ท่านผู้ชมเรียบร้อยครับวันนี้กับการทดสอบ MG VS HEV ครับ นอกจากรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยนะ อุปกรณ์ภายในทันสมัยไม่แพ้กันนะครับตัวจอที่เป็นจอคู่นะขนาดใหญ่ด้วย ไซส์ สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งคู่นะครับแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องที่ว่าสามารถเอาภาพ Google Map เนี่ยมาโชว์อยู่ที่หน้าจอมาตรวัดได้เลยนะในส่วนของจอทัชสกรีนตรงกลางนะครับเชื่อมกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มี Wireless Charge มาให้ด้วยนะสำหรับสมรรถนะการขับขี่ในขุมพลังไฮบริดนะครับปรับปรุงมาดีเลยอัตราเร่งที่ขาดหายไปสำหรับ แซด เอส ที่มีผู้ใช้เนี่ย request กันหลายคนนะครับวันนี้ เอ็ม จี กลับมาใหม่ศูนย์ถึงร้อยสำหรับสมรรถนะ หนึ่งจุดห้า ลิตรพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าในระบบ เอช อี วี ตรงนี้นะครับ ไม่เกินเก้าวิผมทำได้อยู่ แปดจุดหก วินะครับตอนที่ไปลองที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์โอ้อัตราเร่งปูดปาดขึ้นมาแบบคนละเรื่องกับ แซด เอส เลยนะครับทั้งที่บล็อกเครื่องยนต์เป็นบล็อกเดียวกันช่วงล่าง เหมือนกันกับ แซด เอส แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีน้ำหนักแบตเตอรี่ที่เพิ่มเข้ามาประมาณร้อยกว่าโล ทางวิศวกรของ เอ็ม จี เขาบอกว่า ไอตัวช่วงล่างเนี่ยมีการอัปเกรดในเรื่องของสปริงในเรื่องของน้ำมันช็อคอัพใหม่นะครับทำให้ feeling การขับขี่ดีขึ้นช่วงล่างแน่นขึ้นเยอะเลยนะฮะผมมองแล้ววันนี้น่าสนใจสำหรับ MG VS HEV คู่แข่งในตลาดเยอะนะครับกลุ่มนี้ Toyota Cross ก็ใช่เอ่อ Honda เอช อาร์ วี ก็ใช่นะครับรวมถึงเอ่อ เอส ยู วี Hybrid ต่างๆ Nissan Kicks เองก็ใช่แหละแต่เขามีทีเด็ดกว่าชาวบ้านตรงที่ว่า ระบบต่างๆเนี่ยที่ให้แบบไม่มีกักในราคาที่ถูกที่สุดในตลาดณวันนี้นะสำหรับขุมพลังที่เป็นรูปแบบของไฮบริดนะก็ลองไปดูนะครับรถที่น่าสนใจอีกหนึ่งคัน MG VS HEV ครับ
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ พาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดสู่ความ unseen ของเมืองไทย เพื่อท้าทายความเป็นหนึ่งในทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of all roads.
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล เอ็ม จี สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New MG VS HEV เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด New Mitsubishi Xpander Mitsubishi Motors.
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
สนับสนุนโดย Mazda Ford บี อาร์ จี บี เอ็ม ดับเบิลยู
ใหม่นิสสันนาวาร่าใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีใครกล้าคิด
วิริยะประกันภัย เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand นะครับสำหรับช่วงเวลาที่เราจะได้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับ ช่วงนี้ยังขอใช้เวลาสำหรับการประชาสัมพันธ์งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งก็จะเริ่มต้นกันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับ ก็ในงานนี้ก็จะมีรถใหม่แล้วก็มาเปิดตัวพร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวนะครับ และในงานนี้ก็จะเจอรถใหม่คันนี้ด้วยครับ Toyota Yaris ATIV ใหม่นะครับ เจเนเรชันที่ สอง เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว และจะเข้าไปอยู่ในงานด้วยอย่างแน่นอนครับ บริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดโดยมิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ เปิดตัวรถยนต์ Toyota Yaris ATIV เป็น Eco Car แบบซีดานฟาสต์แบ็กโฉมใหม่ เป็นเจเนเรชันที่ สอง นะครับ ซึ่งก็ได้รับการปรับปรุงดีไซน์ทั้งภายนอกใหม่ทั้งหมด และภายในก็ได้รับการออกแบบใหม่เช่นเดียวกันรุ่นท็อปสุดที่เรียกว่า Premium Luxury นั้นจะมีเบาะนั่งหนังแท้สลับกับหนังสังเคราะห์สีแดง พวงมาลัยหุ้มหนังเช่นเดียวกัน ไฟภายในห้องโดยสารสามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีเลยทีเดียว มีมาตรวัดแบบดิจิตอลหน้าจอสี ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว และเครื่องเสียงแบบหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว ทุกรุ่นรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสริมความปลอดภัยนั้นใช้ระบบ Toyota Safety Sense เต็มรูปแบบ มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติมาให้ใช้เป็นครั้งแรกในรถรุ่นนี้ รวมทั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ก็ได้รับการพัฒนาใหม่ ให้มีกำลังสูงสุดถึง เก้าสิบสี่ แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ พร้อม Sequential Shift Toyota Yaris ATIV เปิดตัวด้วย สี่ รุ่นย่อย เริ่มที่รุ่น Sport Smart Premium และรุ่นท็อป Premium Luxury ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และวันนี้มีรถบรรทุกมาแนะนำครับ เป็นรถบรรทุก สี่ ล้อของ CP Foton รุ่น Allmark Flex นะครับ รถรุ่นนี้มีจุดเด่นก็คือเป็นรถบรรทุกที่มีมิติใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนที่จะขับนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยยังใช้ใบขับขี่ทั่วไปธรรมดาได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ใบประกอบการ บริษัท CP Foton Sales จำกัดแนะนำ All New CP Foton Allmark Flex ซึ่งก็เป็นรถบรรทุก สี่ ล้อแบบไม่ติดเวลา ดีไซน์มีความทันสมัยในแบบยุโรป ตัวถังนั้นมีขนาดใหญ่ขึ้นทุกมิติ มีพื้นที่การบรรทุกซึ่งมากกว่ารถกระบะทั่วไปถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยพื้นที่หลังหัวเก๋งนั้นมีความยาวถึง สามพันสามร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ให้ปริมาตรบรรทุก สิบเอ็ดจุดแปดสี่ ลูกบาศก์เมตร ใช้เครื่องยนต์ของ Cummins ยูโร สาม ขนาด สองจุดเจ็ดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดของ แซด เอฟ ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบความปลอดภัยนั้นก็มีทั้งระบบเบรก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี อีกทั้งยังมีมาตรฐานด้านความปลอดภัยใหม่ด้วยวัสดุของท่อและระบบสายไฟเป็นมาตรฐานเยอรมันที่สามารถทนความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียส โครงสร้างของหัวเก๋งนั้นผ่านการทดสอบการชนตามมาตรฐานยานยนต์ยุโรป อี ซี อี อาร์ ยี่สิบเก้า โดยเปิดราคาแนะนำเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมการรับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ รถใหม่ๆที่เรามาแนะนำให้ท่านผู้ชมในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ไปกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ได้เลยครับ สนับสนุนโดยตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอนกระทำแบบใดที่จะถูกปฏิเสธการประกัน การทำประกันภัยรถยนต์เป็นการสร้างความคุ้มครองให้แก่รถยนต์ของเราเมื่อเกิดความเสียหายกับตัวรถ ทรัพย์สิน การบาดเจ็บหรือเสียชีวิตทั้งของตัวเราเองและคู่กรณี ขึ้นอยู่กับประเภทของความคุ้มครองว่าจะมากน้อยแค่ไหน แต่ก็มีบางสถานการณ์ที่บริษัทประกันภัยอาจปฏิเสธการคุ้มครอง จะมีสถานการณ์ใดบ้าง รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ มีมาแจ้งให้ทราบกันครับผู้ขับขี่ไม่มีใบขับขี่ ถึงแม้คุณจะทำประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่ง ความคุ้มครองครอบคลุมทุกกรณีก็ตาม แต่เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น และบริษัทประกันภัยพบว่าผู้ขับขี่ไม่มีใบขับขี่ หรือเป็นผู้ที่ถูกเพิกถอนใบขับขี่ บริษัทประกันภัยก็สามารถปฏิเสธการจ่ายค่าเสียหาย ทั้งในส่วนซ่อมแซมรถยนต์ ทรัพย์สิน ตลอดจนการรักษาพยาบาลของผู้ขับขี่ที่ไม่มีใบขับขี่ แต่บริษัทประกันภัยจะยังคงรับผิดชอบความเสียหายเฉพาะคู่กรณีตามความคุ้มครองที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ จัดฉากทำลายทรัพย์สิน หลายคนคงคิดว่าการทำประกันภัยรถยนต์ไปแล้วในราคาที่สูง แต่ไม่ได้เคลมประกันจะเกิดความรู้สึกว่าไม่คุ้ม เมื่อรถของเรามีรอยบุบหรือรอยต่างๆ ก็อยากจะเคลมประกันสีรอบคัน หากประกันที่ครอบคลุมก็สามารถทำเรื่องเคลมประกันได้ แต่ถ้าประกันไม่ครอบคลุม หรือมีความคิดที่จะจัดฉากกับคู่กรณี เพื่อหวังเคลมประกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดอย่างแน่นอน ถ้าบริษัทประกันภัยตรวจพบว่าไม่ใช่เหตุการณ์ที่สมเหตุสมผล ก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการเคลมประกันได้ ที่สำคัญบริษัทประกันภัยมีสิทธิ์ฟ้องร้องข้อหาฉ้อโกง เพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้รับผลประโยชน์จากการประกันวินาศภัยได้อีกด้วย ใช้รถยนต์ในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันรถยนต์ในสนามแข่งขันอย่างถูกกฎหมาย หรือนำไปแข่งกันบนถนนแบบผิดกฎหมาย เมื่อเกิดอุบัติเหตุ บริษัทประกันภัยรถยนต์จะปฏิเสธการคุ้มครองอย่างแน่นอน เพราะการกระทำดังกล่าว ถือว่าจงใจนำรถยนต์ไปอยู่ในความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น นอกจากจะสร้างความเสียหายให้แก่รถยนต์แล้ว ยังสร้างความเสียหายให้แก่ผู้ขับขี่ ผู้เข้าแข่งขันคนอื่น และบุคคลอื่นที่อาจได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมอีกด้วย ผู้ขับมึนเมาจนเกิดอุบัติเหตุ เมาแล้วขับเป็นสาเหตุหลักอันดับหนึ่งในการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน และมีความผิดทางกฎหมายที่ค่อนข้างรุนแรง แน่นอนว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุโดยผู้ขับขี่อยู่ในอาการมึนเมา บริษัทประกันภัยย่อมปฏิเสธความคุ้มครองได้ทันที นอกจากจะเคลมประกันไม่ได้แล้ว เมาแล้วขับยังมีโทษทางกฎหมาย หากเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ ผู้ก่อเหตุอาจถูกพักใช้ใบขับขี่ หรือเพิกถอนใบขับขี่ และอาจโดนโทษหรือถูกปรับหรือทั้งจำทั้งปรับในกรณีที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ชื่อผู้ขับไม่ตรงกับกรมธรรม์ การทำประกันภัยรถยนต์บางประเภท ผู้ทำประกันสามารถระบุชื่อผู้ขับขี่เป็นการเฉพาะไว้ในกรมธรรม์ได้ เพื่อจะได้เสียเบี้ยประกันภัยถูกกว่าแบบไม่ระบุชื่อ ดังนั้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุ และผู้ขับขี่ที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุนั้น ไม่ใช่ชื่อที่ปรากฏอยู่ในกรมธรรม์และเป็นฝ่ายผิด บริษัทประกันภัยจะยังคงให้ความคุ้มครองเต็มจำนวน แต่จะต้องมีการจ่ายค่าผิดเงื่อนไข ที่เป็นค่าเสียหายส่วนแรก สองพัน บาท และถ้าตอนเกิดเหตุผู้ขับขี่ไม่ได้เป็นคนเดียวกับที่ระบุชื่อไว้ในกรมธรรม์และมีเจตนาปกปิดหรือบิดเบือนความจริง หากบริษัทประกันภัยตรวจพบ นอกจากบริษัทประกันภัยจะปฏิเสธการเคลมประกันแล้ว ยังอาจถูกฟ้องร้องฐานฉ้อโกงได้เช่นกัน จะเห็นได้ว่ามีหลากหลายสถานการณ์ที่สามารถทำเรื่องเคลมประกันไม่ได้ และหลายคนก็ไม่เคยศึกษารายละเอียดเงื่อนไขความคุ้มครองให้ชัดเจน ก็อาจนำมาซึ่งการผิดเงื่อนไขการเอาประกัน และถูกปฏิเสธความคุ้มครองจากบริษัทประกันภัยรถยนต์ได้ครับ
และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการ ไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel นะครับ Auto Motor Thailand แล้วก็ Facebook Fanpage ชื่อเดียวกันเลยครับ Auto Motor Thailand เหมือนกัน ส่วนเว็บไซต์ก็ใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า autoworldthailand dot com ครับ กลับมารับชมรายการ Auto Motor Thailand ได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มทางททบห้ากดห้าครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ